มากเลยนะคะ สองท่านประธานทัชชัยบริสุทธิ์นะคะเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะเป็นคนขยันมีมานะอดทนนะคะมีความสามารถหลายๆด้านเลยนะคะจึงทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจนะคะซึ่งเราสามารถเดินตามฝากชีวิตไว้ได้แน่นอนนะคะและท่านทำเนี่ยเพื่อส่วนรวมจริงๆยอมรับเลยนะคะว่าซึ้งใจท่านมากเลยยิ่งฟังยิ่งรักท่านยิ่งชอบนะคะท่านเสียสละนะคะอยากให้ประชาชนชาวไทยเราเนี่ย มีความเป็นอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีรายได้นะคะเช่นอะไรคะวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะที่จะลงมาเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เราทำไมคะประชาชนเราเนี่ยลืมตาอ้าปากได้มีรายได้นะคะมีอาชีพมีเงินหมุนเวียนนะคะถามว่าโอ้ท่านนี่สุดยอดจริงๆเลยไม่มีบริษัทไหนที่ทำได้แบบนี้นะคะทำเพื่อส่วนรวมจริงๆเลยถามว่าซึ้งท่านมากเลยนะคะและท่านก็เลยประสบความสำเร็จในธุรกิจหลายอย่างนะคะซึ่งเราสามารถเดินตามท่านได้และเรายอมรับเลยว่าเราอยู่ที่นี่นะคะสำเร็จแน่นอนร่ำรวยแน่นอนเลยค่ะนะคะสามสินค้านะคะสินค้าที่นี่ตอบโจทย์ทุกตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟ คอลลาเจนดีท็อกกาแฟเนี่ยกินแล้วทำไมคะสุขภาพดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นดวงตาสว่างขึ้นแก้ปวดเมื่อยนะคะใครปวดหลังปวดขากินแล้วทำไมคะสุขภาพดีขึ้นหายปวดนะคะแม้แต่เวลาปวดไมเกรนนะคะปวดศีรษะเนี่ยนะคะทานไปประมาณสัก20นาทีจะดีขึ้นเลยนะคะและจะดูแลเกี่ยวกับเบาหวานความดันไขมันนะคะวันไหนรู้สึกเพลียๆเนี่ยเราชงกาแฟทานหนึ่งแก้วรู้สึกสดชื่นเลยนะคะ ส่วนคอลลาเจนก็เหมือนกันนะคะบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆหอมอร่อยแค่เห็นสีก็น่าทานแล้วค่ะแล้วทานไปทานมานะคะผิวเนี่ยจะใสริ้วรอยค่อยจางลงนะคะอย่างกระตุ๋ยเนี่ยลองสังเกตตัวเองบางทีเราจะมีร่องหน้าผากใช่ไหมคะเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยจะค่อยจางผิวเราก็จะใสขึ้นบอกเลยว่าสุดยอดนะคะอีกตัวหนึ่งคือดีท็อกนะคะคือเพิ่งได้จากตัวเองเมื่อวานนะคะปกติก็ทานดีท็อกอยู่แล้วอะเนาะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เมื่อวานรู้สึกว่าปวดท้องนะคะแม้ว่าไม่แน่ใจว่าไปทานน้ำพริกมาหรือทานหมูย่างข้าวเหนียวอะค่ะโอ้รู้สึกปวดท้องมวนมากเลยปวดแต่ก็ถ่ายไม่ออกนะคะปวดหายปวดหายทรมานมากเหื่อออกเลยนึกขึ้นได้บอกลูกชง ดีท็อกให้แม่สักแก้วสิลูกพอชงให้กินสักพักเลยอะค่ะหายปวดทันทีเลยบอกว่าสุดยอดจริงๆในตัวนี้นะคะอย่างที่โค้ชส้มว่าเลยนะคะและต่อไปคือแผนนะคะ คือแผนที่เนี่ยนะคะชอบมากเลยสั้นง่ายสบายสบายนะคะลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าเก็บเกี่ยวแล้วได้ตลอดชีพนะคะและที่สำคัญคือทำไมคะลงทุนนิดเดียวเริ่มต้นแค่ 2,000 กว่าบาทนะคะแต่มีผลกำไรทำไมคะกับทวีคูณมหาศาลแสนเท่าล้านเท่าเลยจากเริ่มต้นเงิน 2,000 กว่าบาทนะคะแต่ทำไมเขากลับมาเป็นหลักหมื่นหลักแสน10 ล้าน50 ล้าน100 ล้านเลยอยู่ที่เราทำนะคะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆแผนแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะลงทุนนิดเดียวโอ้แต่ได้เงินหลักล้านนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะและที่สำคัญอีกอย่างที่ชอบคือระบบห้องนี้นะคะชอบมากเลยห้องนี้เป็นห้องที่เรียนรู้ห้องทำเงินทำทองห้องความรักห้องความสามัคคีห้องความอบอุ่นทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้นะคะทุกคนเข้ามาเรียนรู้เนี่ยมีประสบการณ์มีความรู้มากมายนะคะมีเงินมีทองเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอยู่ที่ความสามารถแต่ละคนแล้วทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเรามาฟังประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยว่าไปเจอลูกค้าไม่เหมือนกันปัญหาไม่เหมือนกันนะคะเราก็สามารถเก็บความรู้เนี่ยค่ะไปใช้ไปส่งต่อไปอธิบายให้ลูกค้าไปปิดการขายได้นะคะและที่สำคัญโค้ชห้องนี้วิทยากรห้องนี้บอกเลยว่าเก่งทุกคนค่ะสุดยอดทุกคนนะคะประทับใจทุกคนเลยนะคะจะพูดว่าจะเป็นโค้ชเดชโค้ชชาตรีโค้ชโคราชโค้ชส้มนะคะพูดเรื่องบริษัทไหมคะชัดเจนนะคะพูดเรื่องแผนก็ชัดเจนพูดเรื่องสินค้าตลกๆว่าชัดเจนนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาฟังเลยนะคะห้องเนี้ยแค่ทุกคนเนี่ยแค่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยนะคะเข้ามาห้องนี้ทุกคนก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคนเข้ามาห้องนี้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็มีความสุขแล้วสุขภาพดีแล้วนะคะมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนแล้วนะคะแค่มาเป็นหุ้นส่วนปุ๊บเข้ามาเนี่ยทุกคนนะสำเร็จแล้วนะคะร่ำรวยแล้วสุขภาพดีแล้วมีแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะร่ำรวยมากขึ้นนะคะสำเร็จมากขึ้นนะคะขอขอบคุณค่ะขอบคุณ NC คืนไม้นะคะ
ว้าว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 